กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่เกมมือถือ เซนต์เซย่า Legend of Justice นะครับ โดยเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแรกเลยนะครับลิขสิทธิ์แท้จาก Saint Seiya ที่มาในแนว IDLE นั่นเองครับ ก็คือเป็นแนวที่เน้นบริหารจัดการตัวละครและไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเล่นต่อวันมากนัก ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็มีภาษาไทยด้วยนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าเกี่ยวกับเซนเซย่าให้ฟังสั้นๆกันแล้วกันนะครับ ก็คือเรื่องนี้เนี่ยเขาวาดกันมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดหก โดยอาจารย์มาซามิคุรุมาดะนะครับ ซึ่งมันฮิตมากในยุคนั้นนะครับ โดยอนิเมะเรื่องนี้ก็จะมี ห้า ตัวเอกหลักด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วยเพกาซัสเซย่าก็พระเอกนั่นแหละครับ ผมชอบท่าไม้ตายเขามากเลยนะครับ ก็คือเขาจะพูดว่าเปกาซัสหมัดดาวตกใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อยไปรัวๆปุ๊บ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 โอ้สะใจมากครับ คนต่อมาอันโดเมดาชุนนะครับ คนนี้ก็ใช้โซ่ใช่ไหมอ่าผมค่อนข้างชอบเขาเหมือนกันนะ คือเขาดูแบบสง่าดีอ่ะ คือเป็นผู้ชายที่แบบสง่ามาก การต่อสู้ก็มีชั้นเชิงที่ค่อนข้างดีครับ แต่ว่านิสัยของเขาเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนแอแล้วก็ขี้ขลาดนิดนึงนะครับ คนนี้เนี่ยจะเป็นน้องชายของอิคิครับ ซึ่งก็คือคนนี้นี่เองครับ ก็อิคินี่เท่มากนะครับ เพราะว่าช่วงแรกนี่ไม่ค่อยปรากฏตัวใช่ไหมปรากฏตัวทีนี่บทอย่างเด่นเลยนะครับ แล้วก็ใช้พลังฟีนิกซ์ด้วยใช่ไหมครับ โคตรเท่เลยขอบอกและทีเด็ดของเขาก็คือเขาตายแล้วเกิดใหม่ได้ใช่ไหมครับ เหมือนนกฟีนิกซ์เลย แล้วก็จะเก่งขึ้นทุกครั้งที่มีการเกิดใหม่ด้วย คนต่อไปดราก้อนชิริวคนนี้มีมในอินเทอร์เน็ตเยอะมากครับ แม้กระทั่งโล่ที่แข็งแกร่งที่สุดก็ยังแตกได้ครับ คือชิริวเนี่ยเป็นสายแทงที่แท้ true นะครับ ใช้ท่ามังกรนะครับ แล้วเขาก็จะเก่งขึ้นมากเลยครับ เวลาที่เขาเสื้อผ้าขาดครับ ไม่รู้เป็นอะไรแต่เก่งขึ้นมากจริงๆ ไม่เชื่อไปดูในอนิเมะได้ คนต่อมาซิกนัทเฮียวงะนะครับ คนนี้คือผมว่าท่าเขาเท่สุดแล้วนะ เพราะว่าก่อนที่เขาจะปล่อยท่าของเขามาเนี่ย เขาจะเหมือนกับระบำเป็นนกกระเรียนนะแล้วก็ปล่อยท่าน้ำแข็งออกมาโคตรเท่เลยเท่จริงๆครับ แล้วก็หน้าตาหล่อเหลาด้วย เป็นคนเงียบๆขรึมๆ ก็เป็นว่าใครที่ชอบเซนเซย่านะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาในการเล่นเกมมากนัก เกมนี้จะตอบโจทย์เลย เพราะว่ามาในแนว IDLE นั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับ ก็เนื่องจากเกมนี้เป็นเกมแนว IDLE เนาะท่านผู้ชมสามารถรับรางวัล IDLE ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ที่เป็นรูปหีบกับตัวเงินนั่นแหละนะครับ คือเกมมันจะสู้ auto ให้สูงสุด สิบสอง ชั่วโมงนะครับ มันจะมีการผลิตทรัพยากรต่อนาทีให้เราเป็นจำนวนมาก อันนี้ก็คืออย่าลืมเข้ามารับด้วยทุกๆ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ หรือจะรับเร็วกว่านั้นก็ได้ก็แล้วแต่ แล้วมันจะมีคำสั่งอธิษฐานด้วยนะครับ อยู่ด้านขวาล่างนะครับ ถ้าเกิดยังไม่เปิดแสดงว่ายังเล่นไปไม่ถึงเท่านั้นเอง อธิษฐานเนี่ยมันคือจะเป็นการวาร์ปเวลาครับ ก็คือเราสามารถที่จะเร่งความเร็วในการฟาร์มทรัพยากรเนี่ยสองชั่วโมงทันทีเลยนะครับ จะได้รับของเลย ซึ่งมันจะให้เรามาฟรีๆเลยนะครับหนึ่งครั้ง แล้วก็อีกสองครั้งเนี่ยเราจะต้องใช้เพชรจ่ายครับผม และถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากจะได้รางวัลต่อนาทีมากขึ้นก็ไปทำการต่อสู้ถูกไหมครับ แต่ว่าก่อนไปสู้เนี่ยเราไปจัดทีมก่อนครับ ด้านซ้ายล่างเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละ เราไปจัดทีมกันก่อนครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะมีเรื่องของโบนัสการจัดธาตุเยอะๆด้วยนะครับ ดูด้านซ้ายบนนะครับที่เป็นรูปดาวครับ เราก็จะเห็นว่าเกมนี้จะมีหกธาตุด้วยกันนะครับด้านซ้ายนี่จะเป็นสี่ธาตุพื้นฐานครับน้ำชนะไฟไฟชนะลมลมชนะดินนะครับแล้วก็ด้านขวานี่คือเป็นแสงกับมืดจะชนะกันเองนะครับถ้ายิ่งเราจัดทีมโดยใช้ตัวละครธาตุเดียวกันเยอะๆมันก็จะได้รับโบนัสพิเศษเพิ่มเติมด้วยถูกไหมครับอย่างเช่นตอนนี้ผมจัดธาตุดินสี่นะครับก็จะได้รับโบนัสอันนี้ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมเนี่ยไม่มีตัวละครธาตุเดียวกันเยอะๆเนี่ยจัดแบบคละธาตุก็ได้นะเกมนี้สามารถที่จะจัดแบบคละธาตุได้ก็ได้รับโบนัสเหมือนกันส่วนธาตุแสงกับธาตุมืดเนี่ยเป็นธาตุพิเศษเพราะว่ามันสามารถนำไปนับแทนตัวของธาตุอื่นๆที่เป็นสี่ธาตุพื้นฐานได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมเนี่ยตอนนี้ถ้าเอาชิริวที่เป็นธาตุน้ำออกแล้วมีธาตุแสงเข้ามาก็จะได้รับ buff โบนัสแบบเต็มห้าไปเลยแบบนี้ครับ ส่วนการจัดทีมนะครับเราแตะที่รูปตัวละครเลยก็ได้นะครับหรือว่าด้านขวาล่างครับจะมีเข้าทีมทันทีนะครับกดปุ๊บมันก็จะทำการเซตตัวละครให้อัตโนมัติเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถเปลี่ยนได้นะเพราะว่าตัวละครของเกมเนี่ยเขามีสายอยู่ด้วยใช่ไหมครับอย่างเช่นเนี่ยเป็นสายแท้งเนี่ยเป็น fighter อันนี้คือจะยืนหน้ายืนหลังก็ได้นะครับแล้วก็ assassin เนี่ยควรจะยืนด้านหลังอะไรอย่างนี้ส่วน support ก็ควรยืนอยู่ด้านหลังนะครับก็คือลองลองจัดดูราวๆนี้ครับผมถ้าเกิดว่าโอเคเรียบร้อยแล้วก็คือกดบันทึกทีมด้านล่างได้เลย จัดทีมเสร็จแล้วลองสู้ของจริงดูเลยกันแล้วกันครับกดที่บริเวณคำสั่งต่อสู้ด้านล่างของหน้าจอได้เลยนะครับมาลองดูซิไหวไม่ไหวถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไปอัปเกรดหรือว่าเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆต่อได้ครับ การต่อสู้มันจะอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกดอะไรนะครับมี auto มีคูณสองให้เรียบร้อยนะครับไอ auto คืออะไร auto คือ auto skill นั่นเองครับเพราะว่าเกมนี้เวลาสู้ไปสักระยะเนี่ยจะมีการเก็บเกจใช่ไหมเกจเต็มเนี่ยก็จะเป็นการใช้ skill นั่นเองครับโอเคด่านนี้ผ่านได้สบายๆครับผม เดี๋ยวลองอีกสักด่านดูซิจะไหวไหม โอ้คราวนี้จะอาทีน่าด้วยครับ มีชุนด้วยอยู่ด้านหลังแต่ชุนผมก็มีเป็นสาย support ชอบมากเลยครับกลางโล่ เฮ้ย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 โดนแช่แข็ง จะแตกแล้วด้านซ้ายโอเคขอฟาดหน้าไปสักทีนึงก่อน ก็ยังไหวอยู่ครับโอเค ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าเกิดท่านผู้ชมสู้ต่อไปไม่ไหวนะครับก็แนะนำว่าให้เราเนี่ยไปลองเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆดูก่อนนะครับก็คืออยู่ที่ระบบฝึกฝนนะครับด้านซ้ายล่างเห็นไหมแตะเข้าไปได้เลยนะครับก็เดี๋ยวอธิบายแค่เฉพาะที่มันเปิดก่อนกันแล้วกันอย่างเช่นอันนี้ครับ Another Dimension อันนี้คือเป็นลักษณะของการไต่หอคอยนั่นเองครับก็จะรับทรัพยากรจำนวนมากพร้อมกับอันนี้ด้วยนะหินม่วงๆจำไว้อันนี้มันใช้ในการปลด limiter ครับทำให้ตัวละครในเก่งขึ้นกว่าเดิมมากนะครับอ่ะลองดูเลยก็แล้วกันครับไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ดูจากทรงแล้วเอ้ยน่าจะไหวนะผมเอาฝั่งตรงข้ามลงได้อย่างรวดเร็วหนึ่งตัว โอเคมาครับ ulti ดาบฟันหน้าไปทีนึง โอเคครับสบายสบายครับถ้าสบายสบายอย่างนี้ก็แนะนำให้ไต่หอคอยไปเรื่อยๆเลยนะเก็บทรัพยากรให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ครับผม ฟันไปอีกหนึ่งทีสะใจจริงๆครับผมเรียบร้อยชนะแล้ว ส่วนอันต่อมานะครับศึกปราสาทสิบสองราศีนะครับอันนี้คือจะเป็นประมาณแนว roguelite ครับคือจะค่อยๆไต่ไปทีละปราสาทปราสาทปราสาทแล้วก็บางทีเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นการต่อสู้ด้วยนะครับเป็นตอบคำถามนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าเนี้ยผมเจอเป็นการต่อสู้นะครับก่อนต่อสู้ก็เหมือนเดิมครับจัดทีมให้เรียบร้อยก่อนนะครับซึ่งในกิจกรรมนี้ข้อควรระวังคือเลือดลดแล้วจะลดเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะหาตัวที่เป็น support มาด้วยนะครับจะได้คอยแบบว่า regen เลือดไงเนาะเลือดเราจะได้ไม่ลดจนเกินเหตุนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปปั้นหลายๆตัวละครมาก็ได้นะครับจะได้หมุนเวียนวนเวียนกันใช้ ทีนี้เมื่อสู้จบอะครับเขาก็จะมี buff ให้เราเลือกด้วยนะครับอันนี้อาจจะต้องอ่านนิดนึงครับว่า buff เนี่ยมีผลกับใครบ้างอย่างเช่นอันนี้มีผลทั้งหมดโอเคน่าสนใจอยู่นะครับแต่เนี้ยมีผลแค่เฉพาะธาตุดินเท่านั้นนะครับก็ต้องเลือกดูนะครับแล้วมันมีระดับความ rare ของ buff ด้วยคือดูด้านซ้ายสุดเห็นไหมกรอบสีเขียวดูแบบเฉยๆไม่ค่อยอลังการพอมาดูตรงนี้กับด้านขวาเห็นไหมครับเออภาพมันจะดูแบบว่าอลังการกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นก็ลองตัดสินใจดูจะอัพอะไร ส่วนถ้าเกิดว่าเลือดเราลดนะครับเราสามารถเติมได้ที่ด้านล่างนะครับเห็นน้ำตาแห่งเทพีไหมด้านล่างครับเมนูที่สองนะเออเรากดเข้าไปปั๊บมันจะมีให้ใช้ครับพอดีผมใช้ไปแล้วอันหนึ่งกดปุ๊บเลือดจะเต็มแล้วก็ตัวของพลังงานก็จะเต็มด้วยสู้รอบต่อไปจะได้มาถึงใช้ skill ท่าไม้ตายได้เลยอะไรอย่างนี้ ส่วนอีกอันนึงคือ arena ครับก็เป็นศึกชิงเจ้ายุทธภพนั่นเองนะครับก็ไปท้าทายกับผู้เล่นอื่นได้เลยนะครับก็ดูค่าพลังของผู้เล่นอื่นนิดนึงนะครับว่าเขาเท่าไหร่อย่างผมเนี่ยประมาณ สามหมื่น กว่าในนี้คือสู้ได้คนเดียวคือคนล่างสุดครับพลังเขาหมื่นกว่าอ่ะลองสู้ดูเลยกันแล้วกันนะครับไปพลังของเราสูงกว่านะครับก็มีโอกาสที่จะชนะมากกว่าแต่ก็ไม่เสมอไปนะมันอยู่ที่การจัดทีมด้วยนะครับแต่การต่อสู้นี้ผมชนะได้นะครับชิวๆเลย ส่วนอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับมิติความทรงจำนะครับอันนี้คือจะเป็นลักษณะของการลง dungeon นะครับเพื่อไปหาของเทพครับผมอ่ะเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศกันละกันครับคือมันจะเป็นลักษณะของการเดิน dungeon ตามที่บอกนั่นแหละนะครับมันก็จะมีที่ให้เราสำรวจนะครับมีการต่อสู้ด้วยอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็สู้เลยกันละกันนะครับเมื่อกี้เห็นมันเฝ้าสมบัติไว้อยู่ไง อ่ะแล้วก็ในกิจกรรมนี้นะครับเลือดลดแล้วลดเลยอีกแล้วนะครับนั่นหมายความว่าโค้ชจะเอาตัว support มาด้วยเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ต้องปั้นมาหลายๆตัวด้วยเนาะ โอเครอบนี้ผมยังผ่านไปได้ชิวๆครับเลือดไม่ค่อยลดเท่าไหร่ นี่ไงกล่องสมบัติลองดูสิโอเคโอ้ยได้รับของอัปเกรดเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดทีนี้คำถามต่อมาคือแล้วเอ่อ dungeon เนี่ยเราลงมาเพื่อหาอะไรใช่ไหมครับในความเป็นจริงแล้วท่านผู้ชมสามารถเช็คได้ที่เป้าหมายด้านซ้ายบนของหน้าจอเห็นปะเออเป้าหมายนะครับเมื่อเราแตะเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นว่าเอ้ยมันได้เพชรไม่พอใช่ไหมครับได้รับพวกเครื่องประดับด้วยที่เป็นระดับสีม่วงและมันได้นี้ด้วยครับสล็อตเทพดาบทองอันนี้คือเราจะต้องสะสมให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกของเทพมาได้ครับ ให้ท่านผู้ชมมาที่ระบบ Sanctuary นะครับด้านซ้ายล่างตรงนี้เห็นไหมอ่าแล้วก็อันนี้นะครับตำหนักของวิเศษครับอันแรกที่เราจะได้ก็คือได้จาก dungeon เมื่อกี้นั่นแหละก็คือจะเป็นอันนี้ครับดาบทองเห็นไหม พอเราได้มาแล้วนะครับดูด้านล่างนะครับมันจะสามารถใส่ตัวละครได้นะครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราอยากจะให้เราได้รับเอฟเฟกต์ของดาบเล่มนี้เนี่ยเราก็มาเลือกครับว่าเราจะให้ใครได้เอฟเฟกต์แล้วคำถามคือเอฟเฟกต์ของเจ้านี่มันคืออะไรใช่ไหมครับเราแตะที่ด้านขวาบนดูได้ครับมันจะมีบอกเห็นไหมครับว่าจะบวกความแม่นยำห้าสิบนะครับแล้วก็หลังเริ่มการต่อสู้ทุกๆสามวินาทีจะเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งจุดห้า อะไรแบบนี้ครับและก็เจ้านี่เนี่ยมันสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะนั่นหมายความว่ามี dungeon อะไรก็ตะลุยไปให้หมดเลยกันแล้วกันครับ สิ่งที่ท่านผู้ชมควรจะระวังไว้อีกอย่างหนึ่งคืออย่าลืมมาจัดการป้องกันด้วยนะครับเพราะว่าเวลาท่านผู้ชมได้ตัวใหม่มาไปเล่นตัวใหม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้ทีมที่เราจัดในเนี้ยมันไม่เก่งไงก็ต้องไปเปลี่ยนตัวเก่งๆมาใส่ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปเปิดกระชับปองกันนะครับ เกมนี้ก็มีการแจกของรางวัลค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับ ท่านผู้ชมดูด้านซ้ายบนก็ได้ จะมีประจนภัย มี quest อะไรเงี้ยเห็นไหมครับ ด้านขวาบนก็มีอีเวนต์ต่างๆ สมาคมคิโดนะครับ ที่มีการแจกของฟรีด้วย แล้วก็มีตัวของการเติมเงินเพื่อให้เราได้รับรางวัลมากขึ้นด้วย อันนี้ก็ใครสายเปย์ก็จัดไปได้เลยนะครับ แล้วก็มีรางวัลแบบเติมเงินครั้งแรกด้วยได้อาเทนาเลยนะเออ นี่เดี๋ยวว่าจะเติมอยู่เหมือนกันครับ รางวัลเปิดเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ย เป็นกิจกรรมให้เข้าร่วม เจ็ด วันนะครับ ถ้าทำได้ก็ได้รับตัวละครฟรีๆไปของรางวัลฟรีๆเพียบเลยนะครับ แล้วผมก็มี item code มาแจกด้วยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถไปใส่ได้ที่รูปตัวละครของเราครับ ด้านซ้ายบนนะ เมื่อเราแตะขึ้นมาแล้วนะครับ ดูด้านล่างครับมันจะมีการตั้งค่ากับข้อมูลนะครับ กดตั้งค่านะครับ แล้วมันก็จะมีตัวของโค้ดแรกตรงนี้นะครับก็แตะขึ้นมาแล้วก็ใส่โค้ดได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ให้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในนี้ให้ด้วย แต่ถ้าเกิดใช้ไม่ได้แล้วก็แสดงว่ามันหมดอายุหรือว่าหมดเขตไปแล้วนะ พอเราใส่ item code แล้วนะครับ อย่าลืมมารับที่ระบบอีเมลนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะครับ เนี่ยก็รับให้เรียบร้อยเลยนะครับ พอดีผมรับมาหมดเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะ เราไปเปิดกระชับปองกันครับ โดยที่เราต้องไปที่ Sanctuary นะครับ เมนูด้านซ้ายล่างอันแรกสุดเลย มันคือระบบเมืองนี่แหละครับสำหรับการเปิดกระชับปองจะอยู่อันนี้ครับ หอพยากรณ์นะครับ เข้าไปได้เลยครับผม เบื้องต้นมันจะมีอยู่สามตู้ครับ อันนี้คือเป็นตู้ปกติครับ สามารถใช้ตัวของเพชรในการเปิดได้เลย หรือว่าเวลาที่ท่านผู้ชมเล่นอ่ะ จะได้รับตัวของหินมา ก็สะสมให้ครบแล้วก็มาแลกได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตู้ที่เราจะต้องมีเพื่อนก่อนครับ เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเวลาเรา add เพื่อนกันเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราสามารถส่งแต้มเพื่อนหากันได้ครับ จะได้มาเปิดกระชับปองเนาะ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือจะเป็นหินพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันไม่สามารถใช้เพชรในการซื้อได้ แต่ว่ามันจะได้จากการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของเกมนะครับ เกี่ยวกับการเติมเงินจริงๆก็มีนะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าผมเปิดได้แค่ตู้นี้ตู้เดียวเท่านั้น งั้นก็เปิดเลยกันละกันครับ ได้สองรอบก็จัดไป มา ลุ้นๆกันไปครับ ได้ใครเอ่ย ขอสีทองเยอะๆ อืม เห็นลางๆครับผม โอ้ มีแต่สีม่วงอ่ะ โอเค ก็ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือ Black Phoenix นะครับ คือถ้าเกิดว่าตัวไหนเคยมีแล้วเขาจะไม่มาแนะนำตัวไง โอ้ น่าเสียดายไม่มีสีทอง ไม่เป็นไรครับ สีม่วงก็โอเคแหละ เพราะว่าเอาไปใช้ในการอัปเกรดให้กับตัวละครอื่นได้ด้วย งั้นเดี๋ยวซูมอีกรอบหนึ่งครับ จัดมา สีทองเยอะๆ ขอสีทอง สีทอง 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 ได้ไหม ได้ไหม ลุ้นๆกันไป เอ้ย มาแล้ว เอ้ย สองตัวเลย เฮ้ย เยี่ยมไปเลยลูกพี่ เออ โอเคครับ เป็นธาตุดินด้วยนะครับ ผมจะได้จัดธาตุดินห้าคนได้แล้วนะครับ ส่วนกระทิงหรือว่าอาเดบารันเนี่ยมีอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็สามารถไปอัพขั้นได้เหมือนกันเนาะ โอเค ทีนี้เรามาอัปเกรดตัวละครกันครับ ให้ท่านผู้ชมดูเมนูที่ สี่ ด้านล่างนะครับ มันคือระบบเซนนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ เราสามารถคลิกได้เลยว่าจะอัปเกรดใครครับ อย่างเช่นผมจะอัปเกรดคนนี้ก็แล้วกันเพิ่งได้มาใหม่ เราสามารถกดอัพเลเวลค้างไว้ได้เลยนะครับ เมื่อมันถึงเลเวลสิบอะครับ มันจะมีการบอกว่าเราจะต้องใช้หินเจ้านี่จำได้ไหมที่ผมบอกว่ามันได้จากหอคอยเยอะๆอ่านั่นแหละครับ มันต้องใช้หินอันนี้ด้วยในการปลด limiter ครับ เราถึงจะอัปเกรดเลเวลสูงขึ้นกว่าเดิมได้ และมันเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ และ skill ก็ยังมีการปลดล็อก skill ใหม่ด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็จัดไปเลยครับผม อัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ ดูด้านขวาล่างต่อนะครับ มันจะมีระบบเครื่องประดับด้วยนะครับ อย่าลืมมาติดตั้งด้วยนะครับ ก็คือมันจะมีคำสั่งสวมใส่ทันทีอยู่แล้ว กดปุ๊บก็จะติดตั้งเลย และเท่านั้นไม่พอนะครับ อุปกรณ์ที่มันเป็นระดับสีฟ้าขึ้นไปเนี่ย สามารถที่จะตีบวกได้ด้วยนะครับ โดยเราใช้ตัวอุปกรณ์ที่เราไม่ใช้แล้ว หรือว่าใช้พวกหินอันนี้ก็ได้ หรือกดเลือกอัตโนมัติก็ได้ครับ มันก็จะตีบวกให้ครับผม ส่วนการอัปเกรดอื่นๆเนี่ยจะอยู่ใน Sanctuary นะครับ หรือว่าเมืองของเรานั่นเองนะครับ ก็ให้มาที่ห้องโถงเซนได้เลยนะครับ ตรงกลางเลย อันนี้เนี่ยจะเป็นการเลื่อนขั้นตัวละครนั่นเองครับ เวลาที่ท่านผู้ชมได้ตัวละครซ้ำมา ก็สามารถที่จะมาเลื่อนขั้นได้ครับ ตัวละครก็จะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับ max level ก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับ จัดไปเลย หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจกดทีละคนครับ ด้านขวาล่างมันจะมีคำสั่งฝึกซ้อมรวดเร็วอยู่แล้วครับ ก็กดได้เลยนะครับ มันก็จะเอาตัวซ้ำเนี่ยมาทำการอัปเกรดให้แบบนี้นะครับ ทีนี้พอเราเลื่อนขั้นไปแล้วรอบนึงนะครับ มันอาจจะไม่ได้ใช้ตัวซ้ำแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาลองดู อย่างเช่นชุนเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือเขาจะมีการบอกเลยว่าให้เอาตัวละครสี่ดาวธาตุเดียวกันมาใส่เห็นไหมครับ เออ ถ้าเกิดสองตัวนี้เราไม่ได้ใช้แน่นอนแล้วเนี่ย ก็เอามาเป็นเหยื่อบูชายัญได้เลยครับ มันก็จะได้ขึ้นห้าดาวได้ คราวนี้ชุนก็กลายเป็นสีทองแล้วครับ ส่วนการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนะครับ จะอยู่ด้านบนนะครับ ดินแดนพันธะครับ อันนี้คือผมชอบเรียกว่าระบบดึงเลเวลอ่ะ ก็คือเขาจะมีการพิจารณา ห้า ตัวละครที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับ และเราก็สามารถเลือกตัวละครตัวที่ หก เป็นต้นไป ให้มีเลเวลเท่ากับทีมของเราครับ โดยจะให้มีเลเวลเท่ากับตัวละครที่เลเวลต่ำที่สุดในทีมนะครับ อย่างเช่นทีมของผมเนี่ยเลเวลต่ำที่สุดคือ สี่สิบสอง ใช่ไหมครับ ผมเลือกตัวละครที่เป็นพันธะคอสโมมาเนี่ยก็จะเลเวล สี่สิบสอง นะครับ แล้วถ้าเกิดเราอยากจะหาคนเข้ามาใส่ในนี้เพิ่มก็สามารถปลดล็อกได้โดยใช้ไอเทมชิ้นนี้ ซึ่งมันได้จากการเล่นตามเนื้อเรื่องอยู่แล้วนะครับ ก็มีเท่าไหร่ก็มาปลดเลยก็แล้วกัน เพราะว่ามันมีหลายคอนเทนต์ใช่ไหมครับที่เราจำเป็นจะต้องใช้ตัวละครมากกว่า ห้า ตัวเนาะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเล่นลำบากครับ ส่วนถ้าเกิดตัวละครไหนท่านผู้ชมไม่ใช้แล้วนะครับ ไปที่ระบบ Star Heal ด้านขวาบนได้เลยนะครับ คือ Star Heal เนี่ยมันจะเป็นที่ที่เอาไว้ขอคืนทรัพยากรครับ อย่างเช่น ตอนนี้ผมไม่ได้ใช้ชีริวแล้ว ผมก็เลือกชีริวแล้วกด reset ได้เลยด้านล่างเห็นไหมครับ แค่นี้แหละครับผม ขอคืนทรัพยากร นอกจากนี้ด้านล่างครับจะมีระบบปลดเซนด้วยก็คือพวกเซนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ สามารถที่จะเอาไปขายได้นะครับ หรือเราจะติ๊กตรงนี้ก็ได้ปลดเซนสองดาวอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าพวกเนี้ยอัปเกรดไม่ได้ไง ก็เอามาปลดดีกว่า แล้วจะได้รับของเห็นไหมครับ เออ ซึ่งอันซ้ายเนี่ยเดี๋ยวเราเอาไปแลกในร้านค้าได้ด้วยนะ อันนี้ก็แลกๆไว้ก่อนกันละกัน เอาล่ะเดี๋ยวเรามาว่าด้วยเรื่องของระบบโซเชียลของเกมนี้กันบ้างครับก็คือเกมนี้มีทั้งระบบเพื่อนแล้วก็ระบบกิลด์นะครับสำหรับระบบเพื่อนจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เห็นไหมครับสำหรับเพื่อนเนี่ยเราสามารถที่จะท้าไฟกับเขาได้ด้วยนะครับถ้าเกิดเขาออนไลน์อยู่แล้วก็มีการส่งหัวใจหากันจำได้ใช่ไหมตอนเปิดกระชับปองอ่ะเออเราสามารถที่จะส่งหัวใจหากันได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมมา add เพื่อนกันให้เรียบร้อยก่อนแล้วกันนะครับ นอกจากนี้ท่านผู้ชมดูด้านขวาล่างของหน้าจอนะครับมันจะมีคำสั่งเชิญเพื่อนครับถ้าเกิดท่านผู้ชมต้องการชวนเพื่อนตัวจริงมาเล่นเนี่ยให้เข้ามาที่นี่นะครับแล้วกดเชิญเพื่อนครับมันจะมีการสร้างลิงก์นะครับมาให้เราเนี่ยเอาไปให้เพื่อนและถ้าเกิดเพื่อนเนี่ยดาวน์โหลดผ่านทางลิงก์นั้นนะครับท่านผู้ชมจะได้รับของรางวัลเพิ่มเติมด้วยเพราะฉะนั้นอันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับส่วนต่อมาระบบกิลด์นะครับก็คืออยู่ตรงวิหารตรงนี้เลยกลางหน้าจอในระบบ Sanctuary นะครับสำหรับระบบกิลด์ในช่วงแรกนะครับที่จะเปิดก็จะมีอันนี้ครับทดสอบของกิกินะครับอันนี้คือจะเป็น dungeon ของกิลด์นั่นเองครับก็อย่าลืมมาลงด้วยกันละกันนะครับวันหนึ่งลงได้สองครั้งแล้วก็จะได้รับพวกแต้มกิลด์และทรัพยากรต่างๆด้วยครับ ไหนๆก็เปิดแล้วนะครับขอลองบวกดูหน่อยกันละกันนะครับคือกิกิเนี่ยจะไม่ตายนะครับคือเราจะต้องสู้ไปเรื่อยๆครับและยิ่งเราทำ damage ครบตามที่กำหนดด้านบนเห็นไหมเขาก็จะ drop กล่องสมบัติออกมาให้เรานะครับคือหมายความว่าเราจะต้องอัปเกรดตัวละครให้มันเยอะๆก่อนไงเราจะได้รับของรางวัลจากกิจกรรมนี้เป็นจำนวนมาก ส่วนบอสอีกคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำค่า Active Guild ให้ถึง เก้าพัน ก่อนก็พูดง่ายๆคือขยันเล่นนะครับช่วยๆกันนะครับทั้งเราแล้วก็เพื่อนในกิลด์ครับสู้กับกิกิบ่อยๆนะครับทำกิจกรรมเยอะๆเดี๋ยวก็จะปลดล็อกมาให้สู้นะครับ พอได้แต้มกิลมาแล้วก็อย่าลืมไปที่ร้านค้ากิลนะครับลองแวะดูครับว่าวันนี้เขาขายอะไรเป็นของที่เราต้องการหรือเปล่าถ้าเป็นก็ซื้อเลยส่วนถ้าเกิดใครจะออกกิลนะครับดูด้านขวาล่างนะครับมันจะมีคำสั่งจัดการอยู่ครับก็แตะไปได้เลยนะครับก็จะมีคำสั่งออกจากกิลอยู่เห็นไหมครับเออแล้วถ้าเกิดว่าใครเป็นหัวหน้า clan เนี่ยก็จะสามารถทำได้มากกว่านั้นเช่นแก้ไขประกาศตั้งค่าการรับคนอะไรแบบนี้ครับก็ทำได้ ส่วนเสริมอีกอย่างหนึ่งของเกมนี้คือระบบโรงเรียนนะครับเมนูที่ห้าด้านขวาล่างเลยนะครับก็อันนี้เนี่ยเราสามารถมาปลูกดอกไม้ได้นะครับโดยเราจะต้องซื้อเมล็ดพันธุ์ก่อนด้านขวาบนเห็นไหมมันจะมีมูลนิธิอยู่อะกดเสร็จปั๊บก็เลือกได้เลยนะครับมันก็จะมีสองแบบก็คือตัว อี เอ็กซ์ พี กับตัวหินสีม่วงอันนี้ก็สามารถซื้อมาแล้วก็ปลูกได้นะครับพอเราซื้อมาแล้วก็แตะที่แปลงเพาะปลูก แล้วก็จะมีให้เราเลือกเห็นไหมครับว่าเราจะปลูกอะไรและใช้เวลาในการเพาะปลูกทั้งหมดกี่นาทีนะครับก็อย่าลืมเข้ามาเช็คด้วยกันละกันครับแล้วก็แปลงเพาะปลูกช่วงแรกก็มีอันเดียวแหละเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีแปลงเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างนี้แล้วก็จะมีคำสั่งมอบหมายนะครับอันนี้คือเป็นการส่งตัวละครของเราเนี่ยไปทำภารกิจนั่นเองครับอย่างเช่นอันนี้ก็ละกันออเดอร์โรงอาหารนะครับเขาบอกว่าต้องเอาตัวละครสี่ดาวธาตุน้ำแล้วก็ธาตุไฟไปนะครับดูซิผมมีไหมโหไม่มีอ่ะเพราะว่าผมส่งชิริวไปทำภารกิจอยู่ว่าน่าเสียดายจังเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรช่างมันกันละกันเดี๋ยวรอชิริวกลับมาก่อนก็ได้ ส่วน setting ของเกมนี้นะครับเราสามารถกดที่รูปตัวละครของเราด้านซ้ายบนได้เลยเนาะเมื่อเราแตะเข้ามาแล้วนะครับที่นี่ก็จะแก้ไขรูปภาพได้แก้ไขชื่อได้นู่นนั่นนี่ครับแล้วก็ด้านล่างนะครับตั้งค่าจำได้ใช่ไหมที่เรามากรอก item code ตรงเนี้ย ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถปรับกราฟิกได้นะครับ แล้วก็เปิด frame rate สูงได้ครับ ใครที่แบบว่าไม่ใช่ หกสิบ เอฟ พี เอส อะไรเงี้ย ก็สามารถมาเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็จะมีการเลือกเซิร์ฟเวอร์ด้วยเผื่อแบบเอ้ยเล่นผิดเซิร์ฟเวอร์ไม่เจอเพื่อนอะไรเงี้ยเปลี่ยนได้ สลับ ไอ ดี ก็ทำได้นะครับ เปลี่ยนภาษาก็ทำได้เผื่อใครไม่ใช่ภาษาไทยอะเนาะ เกมนี้มารองรับภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็รีวิวฉบับเบื้องต้นไปเพียงเท่านี้กันละกันครับ ขาดตกบกพร่องอะไรไปขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครสนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมมาดาวน์โหลดมาเล่นกัน